สวัสดีค่ะอยู่ช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อย หน้าสุดท้ายของเรา มาเตรียมดูปล่อยข้าวนะทีนี้ <laughs> จะปล่อยได้ไหม โอ้ย ของแท้เลยมื้อนี้แล้ว อย่าว่าสิได้วนกลับไปอีกเทื่อนึงเว้ย ทำไมมันเอียงแท้แร่แท้แร่แบบนั้นล่ะ คือเป็นตาย้านนะ เอียงเป็นตาย้านแฮง อย่าตบมือ บอกว่าอย่าตบมือไง <laughs> ลุงอาตบมือนะ <laughs> รถคันนี้นะ ตื่นเสียงตบมือนะคะ FC ตื่นเสียงตบมือ ห้ามตบมือ ห้ามหยองนะคะ ห้ามชม ห้ามยกนิ้วโป้งให้นะคะ พังทุกรอบเลย ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เสร็จแล้ว เฮ้ย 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 งู <laughs> อาเช่าแลนไปหางูเฉย <laughs> เขาว่างูงูอาเช่าแลนไปหางูเฉยวะ <laughs> เพิ่นก็สิคิดว่าหนูสิเว้ย โอ้ตัวใหญ่ด้วยนะ ประมาณ2 นิ้วอ่ะตัวประมาณ2 นิ้วได้
ตัวแบบว่าโอ้ย
อาเช่าแลนไปเฉย เช่าแลนไปเอายัง
โอ้ยว่าจะกินผลว่าจะกินหนูกินทั้งผลเลยนะถ้าเปิดไป
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวมาไม่ได้กินหนูกับเขาเลย
มันประมาณ มันต้องห่มก่อนนะ เองรู้จักห่มไหม
รถคันนี้ได้กินแต่ปลา
ฮะไม่มันต้องห่มก่อนตั้งจะมา
เนอะ อะไรโฮมอีกโอ้แกไปโฮมอยู่บ้านนู่นไป
โอ้ยห่มอยู่บ้านขึ้นไปโอ้
บอกตัวเองนะไปโฮมไกลเหลือเกินนะ ไปโฮมนอกประโคนชัยเนี่ย
เอ้ย
เย้ อย่าคิดว่าเราไม่รู้นะ เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย แฮ่นู่นเดี๋ยวเราก็จะได้ไปเกี่ยวตรงนู้นนะคะ รู้แค่ว่าตรงนู้นตรงนู้นอะแต่ก็ไม่รู้หรอกว่า อันทุ่งไหนโอ้ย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  <laughs> ฮะ อะไร ชี้ให้น้องดูอะไร ตุ๊ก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 พอแล้ว
อันพอมา
หันไปหันไป เดี๋ยวให้ลุงอาลงก่อน ชิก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  หักนะ ใช่ไหม หักเลยกระแทกเมื่อกี้
นะเดี๋ยวจกออกก่อน เดี๋ยวจกข้างล่างออกก่อน
เพราะว่ามันเทสูงลองเบิ่ง
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอา หลายไป
อันนี้หักนะ
เออ
ว้า
รถไป
ถุงปุ๋ย เอาถุงปุ๋ยก่อน
ประตูบ้านได้มีตัวน้อย
เร็วๆหน่อยหนู
อะไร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 
เดี๋ยวก็ไม่ให้
เดี๋ยวต้องให้โฮมก่อนมันถึงจะหมาน
เนี่ยให้เวลาไปโฮม ให้เวลาอยู่ไปโฮมประโคนชัยเอา
โอ้ยญาติให้ยังเขาก็ยันมันหมดนะก็
นั่นล่ะอย่าส่งคืออย่าไปอัดเขาเจ้าของเหลือบักหลายหนึ่ง
เอาอยู่เขานั่นตุ๊บเลยข้างใน
อัดไปสิเวลาออกเนี่ย
แบกเต็มลำเลยบ่
ออกยังไง
ว่างเลยวะ
แหม
ว่าให้มีช่องว่างเลยเหรอ
สายแบกเนาะ
เอาช่อง
เอามือแง่เขาบุญ
ใส่งัดใส่งัด
ใส่เงียบเลย
สุดท้ายก็ต้องมาจบที่สัปเหร่อการกระสอบอีกเหมือนเดิม
จบที่เขาทกจ้างเดียว
<laughs>
กระโดดกระสอบแล้วเป็นอย่างตะกี้มันคือเท่ออกวะเนาะไง แต่ไม่ยิงมันก็บ่ออกว่ะ
เราไม่ได้จกมานานแล้วนะนี่
นั่นแหละตั้งแต่เราทำได้ก็
ลืมการใช้กระสอบไปเลยมาทีนี้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เสียใจพอพี่ซี่เจ้าละ
โอ้ยอย่าว่าเฮ้ยมันคือบ่ผิดหรือเปล่าที่ล่ะ
อันนี้จังไร
เดี๋ยวเอาไปเทก่อนมันยกบ่ไหว
หมดแล้วสอนใส่มันนี่
เจ้าไว้เจ้าไว้
โอ้
ห้อยก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวคืนนี้ให้เวลาไปโฮมนะ เดี๋ยวคืนนี้ให้เวลาไปโฮม
โฮมแบบนี้ได้ไหม
<laughs>
ออกว่าจะสิถาเอากระสอบ
เอาลงนี่ดิ ว่าลองให้ก่อน เออเป็นติดต่อให้ก่อนมันเขาเกี่ยวหรอวะ
ไงไงยังไงจะลองหมุนทางล่างดูเออหมุนทางละเออนั่นเลยเอีย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
ไว้ยังเช่า
คนอยู่ใจบ่โทรถามมึง
หมุนได้ไป
มึงเถอะ
โทษถามไป
โอ้ยจะได้กับขนเก็บบ่มีรถเนาะ
ตัวไหน
นี่หน้าเตาไฟอยู่ เอาขนมาเกี่ยวอะ คนละเครื่อง
เขาลงหาท่องเนาะ
เรารถพัดลมหยิบมากใส่ในรถกระสอบ
พอแล้วมั้ง
เอาของสายพานเท่า ทดสอบดูสิ
พอแล้ว ดูสิ
เทพออกนี่เตรียมตัวเลยเฮา เตรียมกลุ่มเลย
ก็เฮ็ดคือเก่านะไปเรื่อยๆ
เรียบร้อย มาดูว่าออกหรือเปล่า
โอ้สวดกล้องเลยวะ
อมเพียงก่อน
เกียร์มันสวดไปหนีข้างหลังมาเต็มเลยงอเรานี่แกดันเรา
อันนี้เอาเต็มเลยป่ะนี่
ดันอยู่มุมมองมุมมองแกนี่แน่นหมดเลย
เฮ้ย
ในคอนี่ก็ดีประมาณเต็มคอเหรอต้องเป็นตู้เลย
เอา
โอเค
เอาดิ
เฮ้ย
อันนั้นก็มัวแต่นั่งพูด
เด้อเด้อเด้อ ออกเด้ออีหล่ะ
เย้ ได้อยู่ได้อยู่ เอาผู้ใดโทรมาไปแล้วค่ะ FC มีคนโทรมา